มังกรฟ้าและมังกรดิน เมื่อใดที่เราเห็นดิจิมอนเหล่านี้ นั่นคือภัยพิบัติมาสู่โลกดิจิตอลแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับดิจิมอนที่เป็นอ่าเรียกว่าซีรีส์มังกรฟ้าแล้วก็มังกรดิน ซึ่งผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับไอ้พวกนี้แบบผ่านๆนะครับยังไม่ได้เจาะลึกข้อมูลเยอะเออแต่ว่าพอได้ดูข้อมูลเชิงลึกของพวกมันแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป็นดิจิมอนที่มีความน่าสนใจดีนะครับดิจิมอนตัวนั้นคือเมตาลิกดรามอนแล้วก็โวลเคนิกดรามอนครับซึ่งไอ้สองตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นดิจิมอนที่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันประมาณหนึ่งนะครับโดยที่ตามชื่อคลิปเลยนะที่ผมตั้งไว้ว่ามังกรฟ้าและมังกรดินนะครับไอ้สองตัวนี้เป็นดิจิมอนที่เป็นรูปแบบมังกรฟ้าแล้วก็มังกรดินสมชื่อเลยเออแต่ว่าความเกี่ยวโยงของพวกมันสองตัวเนี่ยผมมองว่าก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือมันเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดที่ไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็นในโลกดิจิตอลนะครับการที่ไอ้สองตัวเนี้ยมันปรากฏตัวขึ้นมานั่นหมายความว่าภัยพิบัติหรือเหตุการณ์ร้ายๆนะครับผมหรือแบบพวกกาลียุคอะไรพวกนี้กำลังจะเกิดขึ้นที่โลกดิจิตอลนะครับโปรไฟล์ของไอ้สองตัวเนี้ยมันสื่อไปในเชิงนั้นโดยที่ว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีใครเห็นครับอย่างเมตาลิกดรามอนเป็นมังกรฟ้าใช่ไหมมันก็อาศัยอยู่บนแบบผืนฟ้าที่แบบสูงไปเลยอะไรเงี้ยนะแล้วก็โวลเคนิกดรามอนก็คือแบบมังกรดินครับผมอาศัยอยู่แบบใต้ผืนโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ตาคนปกติหรือตาของดิจิมอนทั่วๆไปเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ยอันนั้นก็คือว่าเป็นสภาวะปกตินะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเมื่อใดที่เกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆนานากำลังจะมาปุ๊บเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยมันจะปรากฏตัวขึ้นมานะครับผมอยากให้ทุกคนนึกภาพกันอย่างนี้ว่าตัวเมตาลิกดรามอนกับโวลเคนิกดรามอนมันอาศัยอยู่ที่ส่วนบนสุดของโลกดิจิตอลนะครับฟ้าที่ไกลที่สุดเลยแล้วก็ไอ้โวลเคนิกดรามอนมันอาศัยอยู่ใต้ผืนดินที่ลึกที่สุดเออเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันขยับขึ้นมาสู่ส่วนกลางหรือเป็นแบบพื้นที่โลกปกติที่เราเห็นเนี่ยแสดงว่าพื้นที่ที่เป็นแบบผืนฟ้าที่ไกลโพ้นอันนี้มันกำลังมีภัยพิบัติอะไรมาถึงหรือเปล่าหรือถ้าเป็นแบบผืนดินอย่างเงี้ยมันโผล่ขึ้นมาจากผืนดินแสดงว่าแกนโลกเนี่ยมีปัญหาอะไรมีความน่ากลัวอะไรมาเยือนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็คือว่าไอ้สองตัวเนี้ยเป็นดิจิมอนที่พอจะพยากรณ์พวกแบบภัยพิบัติพวกหายนะของโลกดิจิตอลได้ประมาณหนึ่งนะครับอ่าทีนี้เนี่ยผมก็ได้ดูข้อมูลของไอ้สองตัวนี้แล้วนะครับก็สมโปรไฟล์มันจริงๆนะมันไม่มีบทบาทอยู่ในอนิเมะเลยครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยมันปรากฏตัวขึ้นมาใน Digimon Realize นะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นเกมนะซึ่งเกมมันก็เป็นเกมไงมันไม่ได้มีแบบเนื้อหาที่มา support ในส่วนของเนื้อเรื่องได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่มีอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังเยอะนะครับนอกจากโปรไฟล์ของร่างพัฒนาของไอ้สองตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีดิจิมอนเจริญวัยของฝั่งมังกรฟ้าดิจิมอนเจริญวัยของฝั่งมังกรดินนะครับผมตั้งแต่ร่างเจริญวัยไปจนถึงร่างสุดยอดของสองสายเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นดิจิมอนแค่แปดตัวโปรไฟล์แบบชิลๆนะครับผมอ่าเกริ่นกันมาเยอะแล้วนะครับผมว่าเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่าขอเล่าในส่วนของมังกรฟ้าก่อนละกันนะครับมังกรฟ้าที่เป็นร่างเจริญวัยเลยจะมีชื่อว่าจาซามอนครับ จาซามอนเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบมังกรนกประเภท Data ครับเออรูปแบบน่าสนใจดีนะเป็นมังกรนกนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าร่างกายของจาซามอนครับผมเหมือนกับเป็นเครื่องจักรทั้งตัวเลยนะแล้วข้อมูลเนี่ยก็มีการบอกเลยว่าเขาเป็นดิจิมอนเครื่องจักรที่มีรูปร่างเหมือนนกเห็นเป็นรูปนกแบบนี้นะครับแต่ความจริงจาซามอนบินไม่ได้เด้อแล้วถามว่ามีปีกไว้ทำไมนะครับปีกเนี่ยมันเหมือนกับว่าให้จาซามอนเอาไว้ทรงตัวเวลาที่ล่องลอยอยู่บนอากาศนั่นเองนะครับจาซามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ถ้าตกมาจากที่สูงเนี่ยเขาจะสามารถใช้ปีกของเขาในการพยุงตัวไม่ให้แบบร่วงลงมาสู่พื้นแล้วก็แบะเลยอะไรเงี้ยคือเอาไว้ทรงตัวจากพื้นที่สูงลงมาพื้นที่ต่ำนะครับแต่ว่าถ้าเขาอยู่จากพื้นที่ต่ำเขาจะไม่สามารถบินขึ้นสูงได้เออก็คือการกระพือปีกของเขามันไม่ได้ทำให้เขาบินได้แต่อย่างใดครับผมแต่เอาไว้ถลาลมก็เท่านั้นเองนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีความขี้ระแวงสูงนะครับแล้วก็ขี้ระแวดระวังมากเลยวิตกจริตขนาดที่ว่าถ้าจาซามอนเขาเดินไปเดินไปแล้วเห็นแบบอะไรเคลื่อนไหวนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็จะเกิดความกลัวนะครับจะเกิดความกังวลว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นศัตรูหรือเปล่ามันจะเข้ามาทำอะไรเราหรือเปล่านะครับเออเป็นเครื่องจักรที่มีความรู้สึกนึกคิดที่เป็นรูปธรรมดีนะครับแบบนี้ส่วนท่าไม้ตายของจาซามอนนะครับคือเขาจะใช้จะงอยปากที่มีลักษณะเป็นของเครื่องจักรเนี่ยครับจิกศัตรูนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่าคอค่อมพิกครับผมและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าจาซามอนพัฒนาร่างกายเป็นร่างโตเต็มวัยเขาจะกลายร่างเป็นจาซาร์ดมอนครับจาซาร์ดมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบมังกรเครื่องจักรประเภท Data ครับคือตัวนี้เป็นดิจิมอนที่เกิดจากข้อมูลของมังกรแล้วก็เกิดจากข้อมูลของเครื่องจักรสำหรับการต่อสู้การรบอะไรพวกนี้มารวมกันนะครับแล้วก็กลายเป็นจาซาร์ดมอนเออหรือก็คือเขาพัฒนาร่างมาจากจาซามอนเนาะคือต้องบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยครับก็อาจจะดูมีความเป็นมังกรขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าความเป็นเครื่องจักรก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นดิจิมอน machine จริงๆนะซึ่งพอกลายเป็นจาซาร์ดมอนนะครับเขาจะสามารถบินบนฟ้าได้แล้วเนาะเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าตรงเท้าเขามีเป็นลักษณะเหมือนไอพ่นนะครับทำให้เขาลอยอยู่กลางอากาศได้แล้วก็ไอไอพ่นเนี้ยนะครับทำให้เขาสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงคือมันสามารถดันไปข้างหลังใช่ไหมยิงไอพ่นแล้วก็ทำให้เขาสามารถพุ่งได้ด้วยความเร็วที่เหนือความคาดหมายนั่นเองนะครับตัวของจาซาร์มอนเนี่ยว่ากันว่าเป็นดิจิมอนเครื่องจักรที่เวลาบินเนี่ยคือจะแบบมีท่าทีที่สง่างามมากแล้วก็เวลาที่มันลงจอดสู่บนพื้นดินอย่างเงี้ยสามารถลงจอดบนพื้นดินได้อย่างมีเสน่ห์นั่นเองนะครับส่วนข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจของจาซาร์มอนนะครับคือเขาเป็นดิจิมอนที่เหมือนชอบสแกนหาศัตรูครับคือสแกนหาศัตรูคือมองเห็นว่าเอ๊ะมีศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะนะก็เหมือนจะคิดไปเองว่าดิจิมอนตัวนั้นเป็นศัตรูหรือเปล่าใช่ไหมเอานิสัยของความขี้ระแวงศัตรูเนี้ยมาจากจาซามอนด้วยไงแต่ว่าพอเป็นจาซาร์มอนปุ๊บเขาก็จะเริ่มไม่ค่อยกลัวแล้วนะครับจะเริ่มมองหาศัตรูว่าเอ๊ะศัตรูอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออจะไม่ค่อยกลัวแต่ว่าเขาก็จะมองหาเฉยๆนะครับแล้วก็พอรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นปุ๊บตัวเองก็จะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวนะครับก็คือเป็นนิสัยที่มองว่ามีความแปลกว่ากันว่าร่างกายของจาซาร์มอนนะครับสามารถตรวจจับสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณรอบข้างได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น การแอบมองอุณหภูมิหรือเสียงก็ตามนะถ้าเกิดว่าเขาสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมีใครแอบมองเขาอยู่เขาจะรู้ตัวทันทีเนาะแล้วก็เสียงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเขาก็สามารถจับได้นะครับแล้วก็พวกแบบอุณหภูมิเนาะแบบสัมผัสได้ว่าเอ้ยมันมีอุณหภูมิของสิ่งมีชีวิตอยู่ใกล้ๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้ๆตัวเขานะครับจะเป็นศัตรูหรือไม่ก็อันนี้ก็แล้วแต่อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความสามารถแบบนี้แหละครับทำให้ไม่ว่าดิจิมอนตัวไหนก็ตามจะลอบโจมตีจาซาร์มอนตัวนี้นะครับแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเออเพราะว่าเขาจะรู้ตัวก่อนนั่นเองนะครับท่าไม้ตายของจาซาร์มอนคือ Laser Eye ครับผมเป็นการยิงลำแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาของเขาแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับเขาจะยิงปืนกลออกจากช่วงไหล่นะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Sonic Vulcan ครับและพอจาซาร์มอนพัฒนาร่างกายเป็นร่างสมบูรณ์เขาจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าจาซาริกมอนครับผมจาซาริกมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบมังกรเครื่องจักรประเภท Data นะครับผมคือพอเขากลายร่างเป็นตัวนี้ปุ๊บเขาสามารถบินได้ด้วยระดับความเร็วเสียงนะครับซึ่งคราวนี้ความกลัวเรื่องของการต่อสู้นะครับผมจาซาริกมอนไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับเขาสามารถที่จะมีความกล้าในการต่อสู้กับศัตรูจำนวนมากมายมหาศาลเลยว่ากันว่าจาซาริกมอนนะครับเกิดจากการที่จาซาร์มอนรวบรวมความกล้าแล้วก็มีการโค่นล้มศัตรูมานับไม่ถ้วนแล้วก็กลายเป็นไอ้ตัวนี้นะครับพอกลายร่างเป็นจาซาริกมอนปุ๊บเขาก็จะเริ่มมีความมั่นใจแล้วว่าเขาอะสามารถกำจัดศัตรูได้มากมายเขาก็จะเดินทางเพื่อต่อสู้ในลำดับต่อไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าในศึกของการต่อสู้บนผืนฟ้านะครับจาซาริกมอนจะถนัดมากเลยดิจิมอนที่สามารถต่อสู้บนฟ้าได้ดีจาซาริกมอนก็ถือว่าเป็น top class เหมือนกันนะครับผมดิจิมอนที่มีการนำมาเปรียบเทียบเลยก็จะเป็นวิงดรามอนนะครับไอตัวนั้นก็สู้บนฟ้าเก่งนะครับแต่ว่าจาซาริกมอนตัวนี้ก็ไม่แพ้เช่นกันซึ่งตัวจาซาริกมอนจะมีลักษณะการบินบนฟ้าที่พลิ้วไหวมากเลยนะครับขาของเขานะครับมันดูยืดๆยาวๆแล้วก็ปีกจะดูเล็กนิดนึงแต่ว่าความเร็วในการบินของเขาเนี่ยถือว่าเร็วมากใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีความสามารถในการบินนะครับหลบสิ่งกีดขวางต่างๆได้ดีมากเลยเออคือแบบลักษณะของการเก็บขาเงี้ยเออเขาจะเก็บขาได้เหมือนกันเนาะเวลาบินไปบินมาท่าไม้ตายของจาซาริกมอนนะครับผมคือท่าไม้ตายที่เขาจะม้วนตัวด้วยความเร็วสูงแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Messer Spiral ครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับผมคือเขาจะใช้ส่วนหางของเขานะครับในการยิงเลเซอร์โจมตีศัตรูซึ่งปกติแล้วนะครับเลเซอร์อันนี้เขาจะใช้ในการโต้กลับศัตรูที่ต้องการมาลอบโจมตีเขาแบบว่าถ้าเกิดว่าต้องการโจมตีจาซาริกมอนจากข้างหลังเนี่ยเออเลเซอร์นี้ก็จะทำงานนะครับท่าไม้ตายโจมตีด้วยเลเซอร์ของจาซาริกมอนคือ เอ็น เอส บี เอ็ม ครับอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าย่อมาจากอะไรนะเออแต่ว่าก็ให้เข้าใจว่าหางของเขายิงเลเซอร์ได้นั่นเองนะครับพอจาซาริกมอนพัฒนาร่างกายเป็นร่างสุดยอดปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นสุดยอดดิจิมอนมังกรฟ้าที่มีชื่อว่าเมตาลิกดรามอนครับเมตาลิกดรามอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมังกรฟ้าประเภท Data ครับเขาเป็นดิจิมอนที่สามารถบินได้ด้วยความเร็วแสงบนผืนฟ้าเลยนะครับผมปกติแล้วเนี่ยเขาจะบินอยู่บนฟ้าที่แบบสูงมากๆกระทั่งว่าแบบดิจิมอนที่แบบบินบนฟ้าตามปกติดิจิมอนนกทั่วไปเนี่ยก็ไม่สามารถมองเห็นตัวเมตาลิกดรามอนได้เพราะว่าเขาบินอยู่สูงมากจริงๆนะครับและตัวเมตาลิกดรามอนจะมีความสามารถที่ประหลาดอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดว่าเขาบินอยู่บนฟ้าสูงๆและถ้าเกิดเขากระพือปีกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับมีอนุภาคอะตอมบางอย่างที่ โปรยปลายมาสู่โลกดิจิตอลนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอานุภาพที่ดีนะครับมันจะทำให้พื้นที่ของโลกดิจิตอลที่มีความเสียหายอยู่อย่างเงี้ยได้รับการฟื้นฟูนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่บอกเล่ากันต่อมานั่นแหละว่าเขามีความสามารถแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอยู่บนฟ้าและเหมือนอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นว่าถ้าเกิดว่าเมตาลิกดามอนเขามีการปรากฏตัวขึ้นมาหมายความว่าถ้าเขาบินต่ำลงมาเงี้ยแสดงว่าบนผืนฟ้าเนี่ยมันเกิดอะไรแปลกๆขึ้นแล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีหรือเปล่านะครับมีหายนะมีภัยพิบัติอะไรที่มาจากผืนฟ้าหรือไม่เออแบบว่าฝนตกหนักพายุถล่มฟ้าผ่าอะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ให้เข้าใจว่าถ้ามีดิจิมอนตัวไหนเริ่มเห็นเมตาลิกดามอนเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณการเฝ้าระวังภัยพิบัติทางฟากฟ้านะครับส่วนท่าไม้ตายของเมตาลิกดามอนนะครับผมจะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Laser Cannon ครับ Laser Cannon อันนี้นะครับเขาจะใช้หางของเขาเนี่ยยิงพลังเป็นลำแสงเส้นตรงยิงใส่ศัตรูโดยที่ว่าลำแสงนี้เป็นลำแสงทำลายล้างที่มีอานุภาพสูงมากนะครับผมนอกจากพลังทำลายล้างที่สูงแล้วนะครับยังมีความเจิดจ้านะครับเจิดจ้าขนาดไหนก็เจิดจ้าขนาดที่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครก็ตามที่อยู่ห่างออกไปสิบกิโลเมตรอย่างเงี้ยก็ยังเห็นนะครับว่าเมตาลิกดามอนเขาใช้ท่านี้แล้วก็ถ้าเป็นใครก็ตามดิจิมอนตัวไหนก็ตามที่มาเห็นท่านี้ในระยะประชิดนะครับมันจะแสบตามากๆเลยนะถ้าเกิดว่าไม่หลับตาเนี่ยไม่ปิดตาไว้แสงจาก Laser Cannon ของเมตาลิกดามอนอาจจะทำให้ดิจิมอนตัวนั้นตาบอดได้เลยทีเดียวนะส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับผมของเมตาลิกดามอนคือเลเซอร์ซาเบลครับท่านี้นะครับผมเขาจะใช้ลำแสงที่อยู่ที่หางของเขาเนี่ยยื่นออกมาเป็นลักษณะของดาบเลเซอร์แล้วก็สามารถฟันศัตรูได้ด้วยความเร็วที่สูงมากเลยโอเคในส่วนของมังกรฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อไปเรามาดูมังกรดินกันบ้างดีกว่ามังกรดินตัวแรกเลยนะที่เป็นร่างเจริญวัยก็คือเจ้าวอร์โบมอนครับวอร์โบมอนเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบมังกรหินผาประเภทไวรัสร่างกายของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นหินแมกมานะครับแต่ว่าไม่ใช่แมกมาที่ละลายแล้วมันจะเหมือนกับว่าเป็นหินกำมะถันที่มีความแข็งแล้วก็มีความร้อนเป็นอย่างมากเลยตัวของวอร์โบมอนเนี่ยมีปีกก็จริงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถบินได้แบบระยะไกลๆความตลกแล้วก็ความน่ารักของวอร์โบมอนเลยคือว่าเขาอ่ะก็พยายามที่จะบินไปบินมาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยบินไม่เท่าไหร่เขาก็จะรู้สึกเหนื่อยแล้วนะครับบินแป๊บนึงก็หอบบินแป๊บนึงก็หอบอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าตัววอร์โบมอนนะครับเขาดูแบบมีความเป็นไฟเนาะแต่ว่าอัธยาศัยเขาก็ดีเหมือนกันนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่แบบไม่ทำร้ายใครก่อนนะครับแล้วก็ชอบแบบเล่นกับเพื่อนกับฝูงอะไรอย่างงี้ว่ากันว่าตัวของวอร์โบมอนถ้าเกิดว่ามีความสุขมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เล็บเขาแล้วก็เขี้ยวของเขาเนาะที่เราเห็นเป็นส่วนว่ามันมีแบบสีแดงๆเหลืองๆเนี่ยเออคือแบบถ้าเขาดีใจมากๆนะครับมีความสุขสนุกสนานอะไรพวกนี้มันจะทำให้ส่วนเขาส่วนเล็บแล้วก็ส่วนเขี้ยวของเขาเนี่ยมีความร้อนมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนั่นเองส่วนท่าไม้ตายของเขานะครับผมคือการพ่นลูกไฟขนาดเล็กโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่าภูจิเฟมครับแล้วพอวอร์โบมอนพัฒนาร่างกายเป็นร่างโตเต็มวัยเขาจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าลาวอร์โบมอนครับลาวอร์โบมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบมังกรหินผาประเภทไวรัสนะครับผม ตัวของเขาเองเนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น แล้วคราวนี้ร่างกายของเขาจะเหมือนกับมีแมกมาเอ่อล้นออกมาในบางกรณีนะครับแล้วก็สังเกตได้อย่างหนึ่งว่ารอบตัวของลาวอโบมอนจะมีเป็นเหมือนเขม่าของแมกมาเขม่าของภูเขาไฟเงี้ยพุ่งปะทุออกมาอยู่ตลอดเวลาเลยพอพัฒนาร่างกายเป็นลาวอโบมอนปุ๊บเนี่ยปีกจะใหญ่ขึ้นนะครับแต่ก็จะเหมือนเดิมคือเขายังไม่สามารถบินได้เป็นเรื่องเป็นราวถ้าให้ลาวอโบมอนเลือกปุ๊บเนี่ยเขาจะเลือกที่จะคลานอยู่กับบนพื้นดินมากกว่าแต่ต้องบอกเลยว่าลาวอโบมอนนะครับเป็นดิจิมอนที่เคลื่อนที่ภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะเออคือแบบร่างกายของเขาดูมีความเป็นหินใช่ไหมอาจจะดูหนักๆนิดนึงแต่ว่าเขาสามารถคลานได้ด้วยความเร็วสูงสามารถล่าศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาก็สามารถเข้าประชิดศัตรูได้โดยศัตรูไม่ทันตั้งตัวแล้วก็สามารถโค่นล้มศัตรูได้โดยที่ศัตรูยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็อย่างที่บอกไว้ตอนของเป็นวอร์โบมอนเนาะเขาเป็นดิจิมอนที่ยังมีความเป็นอัธยาศัยดีอยู่นะเขาก็พยายามที่จะสานสัมพันธ์กับเพื่อนกับฝูงอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับสำหรับลาวอร์โบมอนคือตัวเขาเนี่ยมีเป็นเขม่าลาวาอะไรพวกเนี้ยที่ปะทุออกมาอยู่รอบตัวคือเหมือนเวลาเข้าไปใกล้กับดิจิมอนตัวไหนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะได้กลิ่นเหม็นกำมะถันอะไรพวกเนี้ยก็เลยจะไม่ค่อยอยากเป็นเพื่อนกับลาวอร์โบมอนสักเท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือนกับว่ามีการปะทุของร่างกายอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็จะบึ้มบึ้มบึ้มและก็เหมือนกับเกิดเป็นเสียงเหมือนกับภูเขาไฟระเบิดเล็กๆอะไรเงี้ยดิจิมอนทั่วไปก็จะรำคาญเสียงนี้ก็เลยจะไม่ค่อยอยากเป็นเพื่อนกับลาวอร์โบมอนสักเท่าไหร่คือแบบฟังดูแล้วแบบน่าสงสารมากเลยนะเป็นดิจิมอนที่แบบไม่ได้ดุร้ายอะไรเออแต่ว่าเพื่อนแบบไม่ค่อยอยากจะคบเพราะว่ากายภาพของลาวอร์โบมอนมันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ในส่วนของท่าไม้ตายของเขานะครับผมคือเขาจะรวบรวมพลังความร้อนแล้วก็ยิงเป็นลูกไฟขนาดใหญ่โจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Great Flame ครับแล้วก็อีกท่าไม้ตายหนึ่งคือเขาจะกระโดดขึ้นสูงนะครับแล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างของเขาในการทุบศัตรูอย่างต่อเนื่องนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Earth Stamp ครับแล้วพอลาวอร์โบมอนพัฒนาร่างกายเป็นร่างสมบูรณ์เขาจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีชื่อว่าลาโวการิตามอนครับลาโวการิตามอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบมังกรหินผาประเภทไวรัสซึ่งคราวนี้ร่างกายของเขาจะมีความใหญ่ขึ้นเนาะแล้วก็เป็นร่างกายเหมือนกับมีความเป็นหินผาทั่วตัวเลยอะไรเงี้ยน้ำหนักของลาโวการิตามอนก็จะสูงมากนะครับแต่ในทางกลับกันเขาก็มีปีกที่สามารถพยุงน้ำหนักที่มหาศาลของตัวเขาได้เหมือนกันนะครับคราวนี้คือเขาบินได้แล้วนอกจากนั้นแล้วเขายังมีกำลังขาที่มหาศาลมากนะครับสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็วเช่นกันซึ่งพื้นที่อาศัยของลาโวการิตามอนนะครับเขาจะอาศัยอยู่ในพื้นที่ภูเขาไฟที่ยังสามารถปะทุได้อยู่มีนักวิจัยบางส่วนสันนิษฐานว่าลาโวการิตามอนครับผมเขามีความสัมพันธ์กับโวกรามอนคือแบบอาศัยอยู่ในพื้นที่ลาวาพื้นที่ภูเขาไฟที่มีความใกล้เคียงกันแต่ก็ยังไม่มีใครสรุปนะครับว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันหรือไม่เวลาที่ลาโวการิตามอนมีการต่อสู้กับศัตรูนะครับเราจะได้เห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นเขม่าวควันที่ออกมาจากปีกของเขานะครับซึ่งไอ้เขม่าวควันเนี้ยเขาสามารถพ่นออกมาเพื่อรบกวนสายตาของศัตรูและเขาก็สามารถที่จะโจมตีเพื่อปลิดชีพศัตรูได้เรียกว่ามีปีกที่สามารถเรียกเขม่าวดินปืนมาเพื่อสร้างสถานการณ์ที่ให้ตัวเองได้เปรียบได้นั่นเองถ้าเป็นศัตรูที่แบบมีความเชี่ยวชาญหน่อยเนี้ยก็จะเฝ้าระวังพวกเขม่าวควันตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าลาโวการิตามอนเขาจะมีการปล่อยเขม่าวควันออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะออกห่างจากพื้นที่นั้นเพื่อรักษาการมองเห็นเอาไว้แล้วก็ไม่ให้เสียเปรียบในการต่อสู้จนเกินไปท่าไม้ตายของลาโวการิตามอนนะครับคือการยิงเลเซอร์ออกจากปากซึ่งเลเซอร์นี้ก็จะมีความร้อนสูงมากๆนะครับสามารถหลอมละลายวัตถุได้อย่างง่ายดายท่าไม้ตายมีชื่อว่าเมลไดนาครับส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับเขาจะกระพือปีกอย่างรุนแรงแล้วเขม่าดินปืนอย่างเงี้ยก็จะพุ่งออกมาจากปีกของเขาแล้วก็จะเกิดเป็นระเบิดที่ทำลายล้างแบบกินวงกว้างได้นะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Wild Blast นั่นเองครับและตัวสุดท้ายนะครับผมร่างสุดยอดของสายพันธุ์มังกรดินนะครับก็คือ Volcanic Dramon ครับ Volcanic Dramon เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมังกรดินประเภทไวรัสซึ่งในตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนที่ไม่ได้อาศัยอยู่แค่ในภูเขาไฟแล้วนะครับแต่ว่ามันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแมกมาใต้ผืนโลกเลยซึ่งมันเป็นมังกรที่สามารถแหวกว่ายไปในแมกมาได้อย่างสบายใจนะครับซึ่งแมกมามันก็มีความร้อนสูงใช่ไหมแต่ว่าสำหรับ Volcanic Dramon มันก็เหมือนกับเป็นแค่สระน้ำเล็กๆของมันเท่านั้นเองนะครับมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ใต้ดินที่เป็นส่วนลึกของ Digital World และว่ากันว่านะครับมันเป็นดิจิมอนที่ดูแลพื้นที่ใต้โลกเพื่อไม่ให้บนพื้นดินเนี่ยเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติร้ายแรงไม่ให้เกิดแบบว่าภูเขาไฟระเบิดไม่ให้เกิดแมกมาทะลักออกมาบนผืนดินอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายต่อพื้นที่บนโลกใช่ไหมซึ่งบทบาทในการดูแลพื้นที่ใต้โลกของเขาก็เป็นอย่างนี้แหละครับถ้าเกิดว่าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆขึ้นมาเขาก็จะไม่ผุดขึ้นมาบนพื้นดินคือถ้าอย่างเทียบกันแล้วเนี่ยอย่างลาโวการิตามอนอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบมีโผล่มาตรงพื้นที่แบบภูเขาไฟบ้างแต่ว่าโวเคนิกรามอนไม่มีเลยครับผมอยู่ใต้ดินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลับไปที่จุดเริ่มต้นที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่าถ้าเกิดว่าโวเคนิกรามอนมีการปรากฏตัวขึ้นมาบนผืนดินนั่นหมายความว่าแบบใต้โลกอะไรเงี้ยมันเกิดภัยพิบัติอะไรหรือเปล่ามีการเสียสมดุลอะไรที่อยู่ตรงแกนโลกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ให้เป็นข้อสันนิษฐานที่เหมือนกับเมตาลิกดรามอนเลยนะครับว่าถ้าเขามาปรากฏตัวให้เห็นปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันกำลังจะเกิดภัยพิบัติอะไรที่มาจากใต้ดินหรือไม่นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชวนให้เฝ้าระวังสำหรับดิจิมอนทั่วไปที่อยู่บนพื้นดินนั่นเองครับในส่วนของท่าไม้ตายของ Volcanic Dramon นะครับท่าแรกมีชื่อว่า Volcanic Flare ท่าไม้ตายนี้เขาจะพ่นพลังเปลวเพลิงออกมาจากปากนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเปลวเพลิงจากท่าไม้ตายนี้ของ Volcanic Dramon ไปลงตรงพื้นที่ไหนปุ๊บเนี่ยพื้นที่นั้นจะถูกเผาไหม้จนไม่เหลือชิ้นดีเลยครับผมแล้วก็พื้นที่ที่ถูกเผาไหม้ตรงนั้นจะกลายเป็นพื้นที่แตกระแหงพื้นที่แห้งแล้งไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตใดไปใช้ชีวิตหรือไม่สามารถปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้อีกต่อไปนั่นเองส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งของ Volcanic Dramon ก็คือการโอบตัวเองด้วยเปลวไฟที่มีความร้อนสูงมากๆแล้วก็พุ่งเข้าชนศัตรูทั้งๆที่ร่างกายของตัวเองมีความร้อนสูงนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Glide Blaze นั่นเองครับนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของมังกรฟ้าและมังกรดินนะครับคืออ่านข้อมูลมาแล้วอยากให้มันปรากฏตัวในอนิเมะมากเลยน่าจะมีบทบาทของพวกมันสองตัวเนาะที่แบบขยี้เรื่องของภัยพิบัติของโลกดิจิตอลอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเนาะสังเกตได้ชัดเจนว่าไอ้สองตัวเนี้ยขนาดท่ากระพือปีกท่าบินแบบที่เป็นภาพทางการอย่างเงี้ยมันยังกระพือปีกนะครับหางอะไรพวกนี้ก็มีความคล้ายกันอีกด้วยมันก็คงเป็นเหมือนกับดิจิมอนที่เป็นตัวแทนของใต้ผืนดินกับแบบเหนือฟ้าเหนือเมฆอะไรพวกนี้ไปแล้วกันเนาะสำหรับข้อมูลของเจ้าสองตัวนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะท่านผู้ชมสามารถเสริมข้อมูลใดหรือมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับดิจิมอนสองตัวนี้นะครับสายพัฒนาของพวกมันอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ